สวัสดีครับ แล้วก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นฮีโร่ตัวนี้นะครับ น้องเนยของเรานะครับ
My master will be satisfied.
โอ้โห เปิดตัวอย่างสวย อันนี้ถามว่ารับมาได้ไงล่ะ ก็เขาแจกครับ ก็เลยเอา skin นี้มาครับ เรามาอยู่กันในเกมเลยนะครับ เอาละครับ แล้วก็มาอยู่กันในเกมนะครับ ตอนนี้วูคองก็ฟาร์มนะครับ ก็เลย ต้องแย่งกันฟาร์มครับ ขอผ่อนเสียงลงนะ ครับ
No matter how long, I will find.
วูคองจะเป็นฟาร์มทางโน้นนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มทางนี้ กูฟาร์ม ไม่เป็นไรครับ
I can turn anything into a weapon.
ก็ต้องรีบตีไปนะครับ ก็รีบตีให้ไปที่สุด เพราะว่าไม่รู้ว่าเลนเมฟเขาจะมาแย่งเราตอนไหนครับ สวยพี่สวย เดี๋ยวพูดคำหยาบเดี๋ยวรายงานเลยนิสัยไม่ดีเลยเนาะ สังคมอะไรตีต่อ
Target is close.
เพื่อนต้องการความช่วยเหลือมากกว่านะ เราเป็นคนดีเรา ต้องไปช่วยเพื่อน นี่เนี่ย ไม่ได้รักเพื่อนเลยอะ เพื่อนเวนอ่ะฮะ เราต้องตีป้อมสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยไปแล้วกัน
My anger is
อุ้ย ที่หายแล้ว
strength.
วิ่ง วิ่งดิครับรออะไร อุ้ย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 อะไร คิดเหรอว่าหล่อเท่แล้วจะเอาขับหล่อเท่ไปฟาดหัวใครก็ได้เหรอ อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราก็ไปเอามังกรเล็กก่อน แต่บูคองเราไปไหนเนี่ย อ๋อ บูคองเราตาย หายไปในหมดเนี่ยตัวฟาร์มเนี่ย ไม่ต้องไปเสียดายอันตีนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังต้องการความช่วยเหลือแต่ไม่ต้องไปแล้วแหละ ไปดีกว่า ไม่ต้องไปแล้วแหละ ไปดีกว่า ไม่ต้องไปแล้วแหละ จะไปหรือไม่ไปกันแน่เนี่ย แต่ถ้าเราไปเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าเรารอล้า อุ้ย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 แบ็คแมนมา อะไรอะอ๋อมันอยู่แถวนี้ ซุปเปอร์แมนมีซอมะนาววิ่งไปนะ โอ้ยชอบลัดอะ ไม่เป็นไรไปเคลียร์คลิปก่อน ไป อยากไปเวทป่าแต่ย่าน ไม่ไปดีกว่า กูคองเวทแล้ว เราจะมาด้ำๆมองๆเลนกลางก่อนที่จะกลับบ้าน
The target is
ก็ฟาร์มไปดิ ก็ไม่มีใครห้ามนี่นะ ก็ตอนนี้เลนบนมี2ตัวแล้วก็จะไปช่วยเพื่อน
I will not.
เพราะว่าไม่รู้ว่ามันมีแปลงร่างหรือเปล่า อ่าฮะฮะ butterfly ที่ดีควรเข้าไปดักหลัง รู้เลยว่ามันอยู่ในป่า ไปแล้ว ไม่ต้องถอยแล้วเพื่อน
No matter how long it
butterfly ที่ดีควรบูเพื่อนช่วยด้วยไม่ต้องช่วยแล้วเพื่อน ไม่ต้องช่วยแล้วเพื่อนหนีเลย เรามังกรเล็กอะ จึงแย่งไม่ได้นะ ทำมันก็แรงนะ แล้วก็ต้อง ช่วยตีนอน ไม่ไปแล้ว
My anger,
วิ่งดีกว่า
greatest strength.
เพื่อนไม่ต้องตีหรอกขอกลับบ้านก่อน ไม่ไปเลย เราจะช่วยเพื่อนดีหรือไม่
I will not
ตีคลิปตรงนี้ก่อน เลนล่างต้องการความช่วยเหลืออย่างรุนแรง แล้วก็ปูม แตกหรือไม่ ต้องเป็นเด็กดีนะ เด็กดีที่ดีควรวิ่งเข้าไปใส่เดียว นะมันทุเรศจังเลยอ่ะเพื่อนไปช่วยเลนนั่นนะ เดี๋ยวเขาเคลียร์เลนนี้ก่อน ไป คลิป ปัง ปัง วีล่าทำไมอยู่เลนกลางคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้ล่ะ รีบไปก่อน เราจะมาดูวีล่ากันนะ อุ้ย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  เราไม่ชอบร้ายคนเพราะเมื่อกี้เราไม่เห็น เรากำลังตีคลิปอย่างว่ามัน เลนบนระวังมันแปลงร่างนั่นนะ เอามังกรดีกว่า
Thing into a weapon.
เอามังกรดีกว่า เอามังกรดีกว่าแล้วก็ได้มา เพื่อนระวังนะ ไม่งั้นแปลงร่างแล้ว ช่วยเพื่อนดีหรือไม่ ไม่ช่วยดีกว่าอุ๊ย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  ไม่สิงแล้วด้วยลิงระวังนั่นนะมันสิงด้วยนะ
เฮ้คำหาพ่อมึงเลย
สิงเพื่อนเจ้าของวิ่งดิตามเปียก เดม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  เดมเดม เดมหายไปแล้ว วิญญาณ อาจผู้หญิงมันก็ได้ ไม่เป็นไร เรายังไม่ได้ฟาร์มเลยนะไปฟาร์มก่อน
My anger. No escape!
อ่าฮะฮะ เราต้องฟาร์มก่อนนะ ตอนนี้เลนบนอยู่สองตัวยังโดดเดียวเดียวได้ ไม่ได้โดดเดียวเดียวได้หรอก แต่เพื่อนเราจะแตก เป็นตัวที่ดีควรวิ่งเข้าไปสีเดียวกับมันอย่างนี้เลย
เฮ้คำหาพ่อมึงเลย
อือหือ ไม่ได้ไหลเลย ลิงเอาไปหมดเลยอ่ะ อ่าฮะฮะ
How long it takes,
ไม่เป็นไร
I will find.
รู้สึกว่าตัวใหม่เราจะโดน พวกนั้นลุมนะ
เฮ้คำหาพ่อมึงเลย
ไปไหน มานี่สิจ๊ะ แต่มายิงฉันเลยปัง แหม ไม่เป็นไร เดี๋ยว ต้นตอนนั้นแตกตั้งแต่เมื่อไหร่ ปารับปั๊บ มันอยู่ตรงนั้นเพื่อนระวังด้วย อย่าลัดเถอะ อุ้ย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 เพื่อนระวังนั่นน่ะ โอ้โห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 วิ่งก่อน เมื่อเราพร้อมแล้วก็วิ่งเข้าไปใส่กระเดียวกับมันเลย ก็ไปใส่เดียวกับมันเลยแบบไม่แตก โอ้โห เดี๋ยวเขาตัดไปตอนที่เกิดก่อนนะครับจะไม่เสียเวลา ไปเลย ต้องฟาร์มก่อนเดี๋ยวโดนข้อหาก่อกวน แต่ก็น่าจะโดนแหละเพราะบูคองดาเราขนาดนั้น ปังปัง เดี๋ยวขอฟาร์มให้เสร็จก่อนนะครับ นี่มันอะไร ไม่โดนหรอกแกมัน อ่อนไปเนาะ แกมันอ่อนไป แกมันสู้ข้าไม่ได้ เดี๋ยวมันจะยิงเข้ามาเดี๋ยวพุ่มไม้ปะ มันไม่ยิงเข้ามาหรอก แต่จะเป็นแบบ
No matter how long it takes,
โอ้โห
I will
อย่างนั้นเลยเหรอ ต้องรอให้มันออกมา ตอนนี้เราต้องอย่าทำตัวหิวมาก จะตายเลย หนัก ไม่โดน ไม่โดน
เฮ้คำหาพ่อมึงเลย
เกิดเรื่องมาอีกรอบนะครับแล้วก็ ปิ่มไปตูนก่อน โอ้โห เราขอบัฟฝ่าได้ไหมอ่ะ ตีมาร์ก แล้วป้อมกลางเราจะแตกไหมนะ เอาก็เลยเดี๋ยวไปดูป้อมกลางก่อนป้อมกลางไม่มีหรอก แต่ก็ระวังไว้ด้วย ฮะด่าเราเหรอ มันด่าว่า อะไรไม่รู้แต่ก็ด่าไปเถอะ ก็ถึงไปด่าเลย เมื่อกี้ อาจจะได้ยินนะ อุ้ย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 อะไรอ่ะมันจะเข้าสิงใครวะ ไปแล้ว อ่าฮะฮะ ระวังแบ็คแมน ดูคองเคคลิปด้านล่างให้ดูนะ ถึง ได้เวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาสนุกแล้วสิ อุ้ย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 มันจะสิงเราหรือเปล่า ไม่เห็นฉันนะสิ เรามันหล่อเท่เกินไปอุ้ยไปปิดดาว เฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะสไปเดอร์แมน เออเฮือนอนตายอย่างสง่างาม ตีแรงจังนะเราอะตีแรงจังอุ้ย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 วีละอะ ตอนนี้เราตายครั้งที่5มันไม่น่าหิวเลย สไปเดอร์แมน ปัง โดนลัด
เฮ้คำหาพ่อ
เสีย เราต้องไปดักหลังมัน ดักหลังมันเลย ทำตัวหิวไว้เป็นประโยชน์ เร็วเร็วไปตรงนั้นเลย ไปดักหลังมัน บีละ บีละบีละโอ้โหโอ้โหไม่มีใครมาช่วยเลย เพื่อนบอกถ้าจะให้กำลังใจแบบนี้นะไม่ต้องให้ก็ดีกว่า เราต้องไปเอาเพื่อตอบแทนเพื่อน เพื่อนมันช่วยกันตีน้อย ขอโอเคขอบคุณมาก รู้สึกว่าด้านล่างโดนนะ แต่ไม่ขนาดเนื้อหรอก เพราะว่าเลือดมันก็เยอะอยู่แล้วแหละ ไป มันยิง แต่ไม่เป็นไร ผู้คงระวัง อ๋อ แจ๋ว
เฮ้คำหาพ่อ
เจ้าเจ้าเจ้า เสียงอะไรวะ เพื่อนเราต้องทำตัวหิวตลอดเวลา
เฮ้คำหาพ่อ
การเล่นเป็นฟาร์มต้องทำตัวหิวตลอดเวลา ไม่ต้องเพื่อนไม่ต้อง มันก็หิวเกินด้วยนะ เพื่อนตีป้อมเลย เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อประเทศชาติเราไม่ใช่ประยุทธ์นะ ชนะเฉย แล้วก็บูม แตก โอ้โห แบบน่าภาคภูมิใจ โอเคแล้วก็ ถือว่าได้นะ butterfly เนี่ยไรเก่งนะเราเนี่ย ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็ ถ้าวันไหนว่างๆก็จะลงคลิปให้ฟังนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย